สวัสดีครับพี่น้องครับใครฟังคุณธนาธรพูดบ้างครับคุณธนาธรบอกว่าการจะลดปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคม มันต้องมีความเท่าเทียมการเก็บภาษี คนรวยควรจะต้องเสียภาษีมากกว่านี้แม้กระทั่งตัวผม ก็ต้องเสียภาษีมากกว่านี้แต่วันนี้กฎหมายไทย นะครับยังไม่เก็บภาษีคนรวยๆให้แตกต่างจากคนจนๆครับเพราะฉะนั้นความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันก็ยังเกิดอยู่เสมอคนรวยได้สิทธิ์มากทำกำไรมากก็ควรเสียภาษีมากกว่าประชาชนคนธรรมดา อันนี้ความหมายที่คุณธนาธรพูดและคุณธนาธรก็เป็นคนรวยที่พร้อมเสียภาษีมากกว่าคนรายได้ต่ำนี่เป็นคนแรกเลยนะที่ออกมาพูดในประเทศไทยเป็นคนแรกที่ร่ำรวยและออกมาพูดเรียกร้องให้รัฐบาลเก็บภาษีคนรวยมากกว่าคนจน บรรดาเจ้าสัว บรรดา คนใหญ่คนโตในบ้านเมืองที่ร่ำรวยทำธุรกิจกันร่ำรวยเคยพูดถึงความเสียสละจุดนี้ไหม พี่น้องพิจารณาเองนะครับว่ามีบุคคลคนหนึ่งชื่อนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ เป็นผู้เสียสละอย่างแท้จริงเสนอให้รัฐบาลเก็บภาษีคนรวยมากกว่าคนจน เห็นไหมครับนี่คือตัวอย่างของผู้เสียสละ แต่พี่น้องครับ มันจะมีกลุ่มบุคคลบางกลุ่มบางพวกที่ไม่ชื่นชอบคำพูดแบบนี้ ยอมที่จะเป็นทาสทั้งที่รัชกาลที่5เนี่ยเขาเลิกทาสไปแล้ว ยอมที่จะเป็นทาสนายทุน ยอมที่จะเป็นทาสเจ้าสัว ยอมที่จะเป็นทาสคนรวยยอมที่จะเป็นทาสนักการเมืองและข้าราชการที่ทุจริตคอร์รัปชัน เคยมี นักธุรกิจใหญ่ๆที่ร่ำรวยมหาศาล เคยมีไหม นะครับบริษัทต่างๆที่สูบเลือดสูบเนื้อประชาชนเนี่ยที่ออกมาพูดว่าพวกเราพร้อม เสียภาษีมากกว่าคนจนไม่มีครับ มีคนเดียวและคนแรกในประเทศไทยคือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับ นี่ครับพี่น้องทำไมเราถึงต้องสนับสนุน พรรคการเมืองที่มีบุคลากร ที่ให้คำแนะนำแบบนี้มีบุคลากรที่มีคุณภาพเสียสละ ต้องการเข้ามามีอำนาจถามว่าพรรคประชาชนต้องการเข้ามามีอำนาจไหมคำตอบคือต้องการถามว่ามีอำนาจไปเพื่ออะไรก็มีอำนาจเพื่อใช้อำนาจนั้น มาทลายทุนผูกขาดเพื่อใช้อำนาจนั้น มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง โครงสร้างที่มันเน่าเฟะเพื่อเอาอำนาจนั้นมาปราบทุจริตคอร์รัปชันเพื่อเอาอำนาจนั้นบริหารงบประมาณเพื่อให้ประชาชนอยู่ดีกินดีมีโอกาสทัดเทียมคนร่ำคนรวยมีโอกาสรักษาในโรงพยาบาลของรัฐที่อยู่ต่างจังหวัดโดยมีนายแพทย์เก่งๆและเครื่องมือที่ดีเราอยากมีโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนที่ทัดเทียมกับในกรุงเทพมีครูดีและอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ดี เราอยากได้บุคลากรที่เป็นตำรวจที่กินเงินเดือนและทำหน้าที่ด้วยจิตสำนึกที่ทำหน้าที่เป็นคนพิทักษ์สันติราษฎร์อย่างแท้จริง นี่แหละครับ แต่สิ่งที่ยืนยันมาวันนี้ที่แสดงออกถึงความเสียสละผมชื่นชมคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่พูดว่า คนรวยควรเสียภาษีมากกว่าคนจนและคุณธนาธรก็พูดว่าตัวผมเองก็ควรเสียภาษีมากกว่าคนอื่นในฐานะเป็นคนรวย พี่น้องไม่เอาหรอครับคนแบบนี้พี่น้องไม่เอาหรอครับพรรคประชาชน พี่น้องไม่อยากได้การเปลี่ยนแปลงที่ดีส่งอนาคตดีๆให้กับลูกกับหลาน ถ้าเราแก่แล้วเราชราแล้วเราเฒ่าแล้วครับ คิดใหม่นะครับอย่าถ่วงความเจริญของชาติ โดยการเป็นการถ่วงทางตรงแต่ผลที่ได้ทางอ้อมคือไปถ่วงความเจริญก้าวหน้าของคนรุ่นหลังคือลูกหลานท่านเอง เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีสติสัมปชัญญะในการเลือกบุคลากรไปเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย อย่าไปหลงเชื่อครับคำว่าพรรคประชาชนล้มเจ้าอย่าไปหลงเชื่อครับคำว่าพรรคประชาชนล้มล้างการปกครอง อย่าไปหลงเชื่อครับว่าพรรคประชาชนไม่รักสถาบัน มันเป็นคำกล่าวหาเหมือนที่พรรค ไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนและพรรคเพื่อไทยเคยถูกกล่าวหาว่าพรรคล้มเจ้าไอ้พวกแดงล้มเจ้า ถามว่าสุดท้ายมีจริงไหม เพราะข้อเท็จจริงไม่มีใครสามารถล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ พรรคประชาชนก็เช่นกันครับ ไม่ใช่พรรคที่จะมาล้มล้างสถาบัน ไอ้การแก้ไขมาตรา 112 เป็นการเสนอให้แก้ไขส่วนจะผ่านหรือไม่มันขึ้นอยู่กับมติของรัฐสภาและมติของสว แค่นั้นเองครับการที่เขาออกมาใส่ไข่พรรคประชาชนเรื่องแก้มาตรา 112 มันเป็นการป้องกันไม่ให้พรรคประชาชนเข้าสู่อำนาจ เดี๋ยวไปทลายทุนผูกขาดในทุนเดี๋ยวจะไปทำลายฐานที่มั่นของฐานอำนาจเก่า เดี๋ยวจะไปทำลายผลประโยชน์ของบรรดาเจ้าสัวนายทุนต่างๆเขาก็เลยอ้างมาหลอกให้ประชาชนที่ยังไม่มีสติสัมปชัญญะบางคนก็แก่มากแล้วอะไรมากแล้วหลงเชื่อคำโฆษณาชวนเชื่อของพรรคฝ่ายตรงกันข้ามที่ใส่ร้ายพรรคประชาชน พี่น้องครับมันถึงเวลาแล้วที่ท่านต้องมีสติ ที่ท่านต้องตื่นรู้เท่าทันนักการเมือง ท่านเห็นไหมครับ หลายที่หลายทางแย่งชิงเป็นนักการเมืองกัน หลายที่หลายทางทำไมแย่งชิงมันต้องมีเหตุผลว่ามันมีผลประโยชน์อยู่ในนั้น ผลประโยชน์เหล่านั้นก็สร้างอิทธิพลสร้างฐานอำนาจแล้วก็หนักเข้าก็เป็นการสืบทอดอำนาจตามสายเลือดตามวงศกุลไป เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นให้คนรุ่นใหม่เขามีอำนาจไม่ทดลองคนรุ่นใหม่ว่ามีอำนาจแล้วก็จะทำไงล่ะครับถ้าคนรุ่นใหม่มีอำนาจแล้วทำอะไรไม่ได้ดี ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางที่ดีท่านก็อย่าไปเลือกครับแต่ครั้งนี้ขอร้องเถอะครับ ช่วยลองพิจารณาคนรุ่นใหม่ที่เขาอยากทำงานการบ้านการเมือง โละคนรุ่นเก่าออกไป นะครับ ให้โอกาสคนรุ่นใหม่ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่22 ธันวาคมนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่วัน ที่จังหวัดอุบลราชธานี มีการเลือกตั้งนายกอบจ. ถ้าอยากให้พรรคประชาชนลองบริหารองค์การบริหารจังหวัดสักที่สักครั้ง และถ้าไม่ดี4 ปีอย่าไปเลือกอีกครับเบอร์2ครับที่อุบลราชธานีฝากไว้พี่น้องชาวอุบลและขอแรงใจแรงเชียร์จากพี่น้องทั่วประเทศสนับสนุนให้ พรรคประชาชนได้ นายกอบจ.ที่เป็นพรรคสีส้มเป็นต้นแบบเป็นหมุดหมายแรกของประเทศไทยสักครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ